โอเค เราจะเตรียมขนน้ำขึ้นไปบริจาคของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสอง สงวนวงยานยนต์หน้าโรงแรมริมเปา ศูนย์สี่สามแปดหนึ่งสี่หกสี่หก
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับของเราทุกคนนะครับที่มาร่วมบริจาค นะครับที่มาร่วมบริจาค
ผ้าอนามัยนม ยู เอช พี นะคะหมอนต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะคะที่กำลังประสบปัญหาประสบกับ สถานการณ์อยู่ณตอนนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านผอ.โจแต่เคยทำงานร่วมกันอยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราทุกคนก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งทุกอย่างนะคะค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะนี่แหละค่ะคนไทยไม่การบริจาคสิ่งของให้กับพี่น้องของเรานะคะที่ประสบอุทก
นะครับมีน้ำมีเสื้อผ้านะครับมาร่วมบริจาคนะครับ นี่
ด้วยนะคะขอบคุณทุกน้ำใจขอบคุณทุกความหลั่งไหลของสายบุญมหาอ้อประสานท่านสจบอมมานะคะสจยศิลป์ของเรานะคะเพิ่นว่าเอาไปโหลดหมอนมาเต็มวัดเขาเอาเจ้าเอาไปค้นไหนเพื่อนแน่ ให้พี่น้องเขาได้นอนได้หนุนหมอนที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของวัดเนี่ยนะคะก็จะอุ่นใจเนาะ
ครับผมอุ่นใจ
อุ่นใจผ่านพิธีบุญมาหมดแล้วเป็นอยู่อบจนะคะขอให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะโชคดีนะโอเค
นะครับ โอ้โหสวย เลี้ยงตัวใหญ่ๆให้หน่อยนะ
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เราขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญในการที่จะส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องที่เมืองคาวทุกมือกันอดทูแล้วมันมันก็แลนนี้ระเบิดแลนนี้กระสุนอยู่
วันนี้ทหารพราน
ด้วยนะเนาะ
ครับผม
เอ่อตราดเนาะ
จังหวัด
ดอกบานเข้ามา
ครับ กินกับพวกอิ่มนอนกับพวกหลับ
เมืองคาวอยู่
โอ้เงินตกจากบ้านตัวเอง
เข้าเข้าตกซอยกันนะคะซอย
สงครามครับเราอยากให้มีสันติภาพเกิดขึ้นแต่เมื่อไปกันมา
เราก็พยายามใช่ไทยก็พยายามใช้สันติวิธีตลอดนะกำลังใจในการปฏิบัติการของรัฐบาลที่เราก็พยายามทำทุกวิธีการเพื่อที่จะแล้วก็เดี๋ยวไปฟังเพลงทำบุญเอาเอามา
คุยกัน
มา บริจาคกันมาทุกคนก็ของเจ้าหน้าที่ของอบจเรามีสิบส่วนราชการอันนี้เป็นส่วนของกองการเจ้าหน้าที่ของ
ปีนี้หมื่นล้านปีหน้าขอให้ได้แสนล้านเลยคุณแม่เด้อ
อันนี้แก้วตัดผมกับงามด้วยนี่
ครับแก้วเซเลบ
นะครับ แก้วเซเลบเซเล็ก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คนค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ก็เงียบหาย ห่างไกลคอนคอน บ่าวยโสธรโศกสัน โอ้สาวเหมือนดอกบัวบาน ยามร่างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว สวนพระยาแทนเสียงบังไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ช่อพักใส ความหลังบังไฟ ยโส ธร แก่นสะพ จนพ้นพรรษาแข่งเรือ บ่เห็นหน้า
ได้น้ำได้ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยผสมผสานกันไปเฮ้าซ้ำนี่เขาจังหวัดได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องครับขอพี่น้องมีความสุขหลายๆ
ขอบคุณหลายๆค่ะอยู่ไหนนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ส่งผลบุญขอให้โชคดีก้าวหน้าทุกอย่างนะคะสาธุทุกบุญทุกทานน้ำใจที่มาหาเรานะคะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เปิดมาถ่ายรูปอันนี้ไงตัวจริงเสียงจริงหมออันขอบคุณมากๆไม่ได้มีมุกไม่ได้มีเวลาดูเพจเห็นแต่บอกว่าสจทักมาอันนี้คือสุดยอดของทานน้ำใจนะคะศิลปินของเรานี่เราบอกว่าชื่นชมมากๆนะคะวันนี้คนไทยเราไม่ทิ้งกันกาฬสินธุ์เราก็มีสิ่งที่เราถือว่าเรามาร่วมกำลังใจด้วยกันวันนี้อบจ.กาฬสินธุ์เปิดรับบริจาคสิ่งของแต่ว่าศิลปินที่ถือว่ามีแฟนคลับเยอะมากก็บอกว่าขอมา ฟรีเลยนะคะแล้วก็เอารถแห่แล้วก็ขับกล่อมเสียงเพลงให้ขอขอบคุณหมออันสุสแนนค่ะอยากให้ ทักทายกับพี่น้องของพวกเราด้วยนะคะตอนนี้เราก็ไลฟ์สดด้วยนะคะใช่ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับขอบคุณท่านสจครับคณะเจ้าหน้าที่ทุกกำลัง ตอนนี้กำลังรักษาแผ่นดินไทยนะครับ กำลังกำลังใจหน่อยนะครับ
ค่ะกำลังใจน้อยๆแต่ว่ายิ่งใหญ่ค่ะ
มา มาสอนนะครับครับผมครับขอบคุณครับ
เขาบอกว่าจังใดหมออันบอกว่า
ไม่ทิ้งกันปันน้ำใจมอบอาหารน้ำดื่มเครื่องนาให้ได้หมื่นล้านเลยครับเด้อสมบูรณ์ครับ
นะครับ ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องผมเป็นตัวแทนศิลปินชาวกาฬสินธุ์นะครับเป็นตัวแทนเป็นกำลังใจหน่อยๆพี่น้อง ที่อยู่ทางอุบลราชธานีพี่น้องทางสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจพี่น้องเด้อขอให้สถานการณ์ กลับมาเข้าสู่ปกติเร็วๆนะครับได้กลับขึ้นไปอยู่เพื่อนได้กลับขึ้นไปอยู่พื้นที่ของเฮาโดยเร็วที่สุดนะครับพี่น้องครับ กำลังใจหน่อยจากกาฬสินธุ์จากพี่น้องชาวไทยเฮากำลังส่งหาพี่น้องตลอดเรื่อยๆตลอดเวลานะครับสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ
ชอบกาฬสินธุ์สุขุสุขขึ้นนะครับเด้อนะครับผมพวกเราทีมงานรถแห่งสุริยาซาวนะครับบายสอเพชรสุวรรณฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับผม กับทีมงานสุดแนนนะครับ ลาไป อยู่สาย ละแฟน ละคนหักเจ้าแปรตาย เอาก่อนแก้ปวดพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย้อนไปน้ำกันให้รอบนี้กันแล้วกันครับ วนหนึ่งหนึ่งเลยที่พอ เธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไม่ตามไม่ตามได้ตรงตรง ไม่ค่อยกลับมาไปที่ตาม อบจ.กาฬสินธุ์ เราก็ไว้ มอง อยากขอขอเป็นที่พึ่ง เสียงเรามา